สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับการทำน้อยหน่านะครับหรือว่าจะทำสวนน้อยหน่านะครับว่าประเด็นจากนี้ที่เราจะมาทำวิดีโอวันนี้ก็คือประเด็นจากคำถามนะครับที่มาจากตัวของช่อง YouTube ของเรานะครับก็วันนี้เปิดตัวด้วยน้อยหน่านะครับ แอล แปดสิบสาม นะครับก็จะเห็นว่าน้อยหน่าที่ปลูกอยู่ในวงบ่อนะครับ ให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือที่เรามาทำวันนี้ก็คือเราจะมาตอบคำถามให้ว่าการปลูกนะครับน้อยนานะครับแต่ที่ผมพูดเป็นฝรั่งหรือเปล่าตากล้อง <laughs> เป็นน้อยนาโอเคน้อยนานะครับเนี่ยเราสามารถปลูกในวงบ่อได้ไหมนะครับใช้คือในพื้นที่นะครับเช่นในพื้นที่บ้านทาวน์โฮมนะครับพื้นที่กรุงเทพนะครับมีอยู่อย่างจำกัดอย่างเงี้ยนะครับแต่อยากจะปลูกไม้หลายอย่างนะครับ จะทำยังไงนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับผมจะพามาลุยดูว่าผลผลิตที่ออก นะครับในวันนี้ว่าตัวของน้อยหน่าของเราเนี่ยที่ปลูกแล้วเนี่ย มีหน้าตายังไงให้ผลผลิตดกแค่ไหนนะครับ จะบอกว่าที่เปิดตัวนี้หลายคนบอกอุ้ยมันจะดกเหรอเปล่าครับคือ แอล แปดสิบสาม เนี่ย มันจะมีพฤติกรรมที่ว่าถ้าต้นสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยลูกมันจะดกนะครับแต่ว่าต้นนี้มันเหลือไม่กี่ลูกแล้วเพราะว่าเราเนี่ยเอาลูกแก่ไปกินหลายลูกแล้วนะครับอันนี้ก็จะห่อไว้ป้องกันแมลงวันทองเนาะ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เริ่มจากตัวของต้นพันธุ์ก่อนนะครับว่าในการที่เราจะเลือกตัวของต้นพันธุ์มาในการที่จะปลูกหลายๆที่นะครับเขาจะนิยมทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่าอันนี้คือจะเป็นต้นตอนะครับต้นตอที่เวลาเราอันนี้ก็จะเห็นว่าที่ เตรียมนะครับเอาไว้เสียบยอดนะครับก็จะเห็นว่าอันนี้จะเป็นต้นตอทั้งหมดที่เราเลี้ยงไว้นะครับคือต้นตอ จะมีอายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับซึ่งต้นตอนะครับด้านล่าง ให้ทราบไว้เลยว่า น้อยหนานะครับไม่ว่าจะส่วนไหนที่เขาทำเสียบยอดนะครับทับกิ่งมาส่วนใหญ่นะครับมันจะมีรากอยู่ด้านล่างนะครับ ถามว่าหลายคนถามว่าน้อยหนาทำไมถึงไม่นิยมตอนเพราะว่าอะไรครับมันไม่ออกรากนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะตอนสักสิบกิ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะออกรากสักหนึ่งกิ่งก็ได้นะครับแต่ว่าคือเปอร์เซ็นต์มันออกรากน้อยมากนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคือมันไม่มีรากที่เป็นรากแก้วนะครับในการที่จะยึดไว้ให้ตัวของต้นน้อยหน่าเนี่ยมันแข็งแรงนะครับนี่คือที่ไปที่มาว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อยตอนกิ่งกันเพราะว่ามันไม่ทันขายด้วยและไม่ทันใจไม่ทันปลูกนะครับอ่าเริ่มจากต้นตอรู้จักเรื่องของต้นตอก่อนพอตอนที่เรามาปลูกวงนะครับ วงวงบ่อนะครับ เราจะใช้วงบ่อไซส์ขนาดแปดสิบเซนนะครับที่หลายท่านอ่า ชอบเรียกกันว่าวงส้วมนั่นเองนะครับถามว่าราคาคอสต่อหนึ่งวงตรงนี้นะครับ วงหนึ่งนะครับแปดสิบบาทนะครับแต่ผมไม่รู้พื้นที่อื่นขายเท่าไหร่แต่ว่าที่เราซื้อมาปลูกเนี่ยจะราคาแปดสิบบาทนะครับแล้วก็ดินนะครับดินเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินคลุกนะครับก็คือส่วนผสม ที่สวนเราทำเนี่ยก็คือ ดินสามส่วน ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราจะใช้หนึ่งส่วนแล้วก็ใช้เป็น ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับในการที่เราเริ่มต้นปลูกเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอใส่เข้าไปนะครับก็เป็นการเตรียมดินพอเตรียมดินเสร็จนะครับเราจะได้เป็นต้นพันธุ์มาต้นพันธุ์ก็คือเราจะใช้ กิ่งที่เป็นเสียบยอดนะครับเสียบยอดอ่าแล้วเลี้ยงไว้ประมาณสามเดือนแล้วพอต้นเริ่มอ่าประมาณขนาดนี้นะครับ กิ่งมาขนาดนี้นะครับประมาณสักสี่สิบห้าเซนห้าสิบเซนเนี่ยเราก็จะมาลงปลูกพอลงปลูกนะครับ ถามว่าอายุการให้ผลผลิตของ น้อยหน่าที่ปลูกในวงกับน้อยหน่าที่ปลูกลงดินนะครับน้อยหน่าที่ปลูกในวงเนี่ยอาจจะให้ผลผลิตได้เร็วกว่านะครับกับน้อยหน่าที่ปลูกลงดินเพราะว่าอะไรนะครับเราสามารถจัดการในเรื่องของปุ๋ยที่อยู่ใน เจ้าวงตรงนี้ได้นะครับก็คือยังไงครับคือวงเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดเวลาเราให้ปุ๋ยนะครับรากเนี่ยที่มันอยู่อย่างนี้มันจะได้สารอาหารได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิด เราปลูกลงดินนะครับพื้นที่มันกว้างรากมันอยู่ไกลเราอาจจะให้ไม่ครอบคลุมรากบางที่เนี่ยเราจะบังคับในเรื่องของให้มันติดผลนะครับมันก็อาจจะยังไปได้ไนโตรเจนอยู่มันก็อาจแบบว่า ได้ไนโตรเจนมาก็แทงใบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในหนาเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ติดลูกก็คือเมื่อใดก็ตามพอหมดลูกนะครับให้ลิดยอดนะครับตัดยอดนะครับ เทคนิคผมที่ผมเคยแชร์ไปแล้วก็คือ ตัดยอดมันออกประมาณยี่สิบเซนนะครับมันจะแตกดอกใหม่นะครับซึ่งไอชุดเนี้ย เดี๋ยวผมพามาดูกันว่า ระยะนะครับที่เราวางวงเนี่ยเราจะใช้ระยะเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูระยะห่างของวงก่อนนะครับอันนี้ให้ตากล้องดูได้นะครับว่า เจ้าน้อยหน่าตัวนี้ มันดกเนี่ยนะฮะ นี่เราเนี่ย อันนี้ที่ห่อไว้เขาจะมาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยครับ L L แปดสาม จะติดแบบนี้เลยนะครับจะดกแบบนี้ นะครับ แล้วคือที่ผมบอกพื้นที่เนี่ยเราสามารถที่จะ control เรื่องของปุ๋ยได้เวลาเราใส่ไปนะครับ ข้างล่างไม่ได้ปิดนะครับต้องบอกว่าข้างล่างไม่ได้ปิดพื้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเข้ามาชมกันครับตากล้อง พื้นที่กว้างๆนะครับเนี่ย ก็จะเห็นว่าแถวเนี้ยนะครับ เราจะใส่เป็นอ่าน้อยหน่า แอล แปดสิบสาม ทั้งหมด เราจะใช้พื้นที่นะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับเพื่อผลิตในส่วนของกิ่งนะครับแล้วก็ผลเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ทำนะครับ จะทำให้ว่าพอ เรามองในส่วนตรงนี้แล้วเนี่ยว่ากิ่งเนี่ยมันอาจจะซ้ากันนะครับก็ระยะนะครับที่วางไว้สำหรับวงนะครับจะใช้สองเมตรคูณสองเมตรนะครับก็คือระหว่างแถวเนี่ยสองเมตรนะครับแล้วก็แนวนี้ก็สองเมตรเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการวาง ระยะห่างของวงนะครับ ก็วันนี้มาตอบคำถามแล้วนะครับ ว่าการปลูกน้อยหน่าในวงนะครับ สามารถทำได้ไหมก็วันนี้พามาดูในส่วนของผลผลิตจริงนะครับ ว่าน้อยหน่าเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตดีด้วย แต่ว่าก็จะมีในส่วนของข้อที่ต้องควรระวังก็คือว่า ดินเนี่ยมันอาจจะหมดปุ๋ยไวนะครับ เราจะต้องให้ปุ๋ยเนี่ยเขาบ่อยขึ้นนะครับ เช่น ถ้าเราปลูกลงดินอาจจะให้ปุ๋ยทุกๆหนึ่งเดือน แต่ถ้าเกิดเราปลูกลงวงเนี่ยเวลาเรารดน้ำนะครับ มันจะชำระในส่วนของธาตุอาหารออกไป เราอาจจะต้องให้ถี่ขึ้น อาจจะประมาณสักสิบห้าวันนะครับ เราก็ต้องให้ปุ๋ยเขาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของเรื่องของดินนะครับ ที่ถูกชำระล้างออกไป เราอาจจะต้องเติมลงไปในวงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อควรระวังนั่นเองนะครับ วันนี้ถือว่าได้มาตอบคำถามสมาชิกแล้วนะครับ ว่าการปลูกน้อยหน่าในวงบ่อสามารถทำได้ไหมนะครับ ก็โอเคครับ พามาดูของจริงว่าที่เราทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ เราผลิตเป็นแม่พันธุ์นะครับ เพื่อเสียบยอดเอาไว้แบ่งปันให้สำหรับสมาชิกนะครับ ที่สนใจแล้วมาซื้อสายพันธุ์ของเราเนี่ยก็คือ นี่เองคือเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ เราทำไว้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ ก็ง่ายๆสบายๆนะครับ สไตล์สวนลีลาวดีนะครับ ก็คือใช้เวลา ให้รัดกุมขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้สาระหลายๆเรื่องนะครับ ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปใช้ที่สวนนะครับ จะได้มีแนวทางที่ถูกต้องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ